สวัสดีครับสาวเทรดเดอร์ทุกท่าน โอเค มาเจอกับผมอีกแล้วนะครับ สวัสดีวันนี้นะครับ ก็วันนี้จะมาสอนนะครับเขาเรียกว่า วิธีปล่อยกู้นะครับ ก็มีนักเรียนร้องเรียนกันเข้ามานะครับ ก็ทั้งฝั่งต่างประเทศเนาะ ร้องเรียนเข้ามาอยากรู้ว่าวิธีกู้วิธีปล่อยกู้นะครับ ของ Gate เนี่ยทำยังไงกันบ้าง ซึ่งวิธีปล่อยกู้ง่ายๆนะ เราจะปล่อยใน Gate เนาะเราก็มี Gate อยู่ละ แล้วก็มาหน้าแรกนะครับ เวลาเราเข้ามาหน้าแรกเนี่ยเราจะเห็นแบบนี้ใช่ไหม พอเราเห็นแบบนี้เนี่ยสังเกตดูนะ เราจะเห็นตรงนี้นะครับเนี่ยเดี๋ยวผมจะไปให้ดูนะ เห็นไหม คำว่ากู้ยืมเห็นไหมเห็นกู้ยืมตรงนี้ไหม ให้เราคลิกไปตรงที่ว่ากู้ยืมนะครับ กู้ยืม ใน2คลิปในคลิปเดียวนี้นะครับ ผมจะทำเป็นทั้งกู้ยืมแล้วก็ staking ใน Binance ด้วยนะครับ ก็ให้เราคลิกคำว่ากู้ยืมนะครับ เนี่ย มาตรงนี้ เราก็สามารถปล่อยกู้ได้หรือจะกู้ก็ได้นะครับนะ ก็แล้วแต่นะครับ ฉะนั้นผมก็ได้ทำปล่อยกู้ไปนะครับ เนี่ยมันมีชิบะเรามีเหรียญอยู่เฉยๆอะนะฮะเราเก็บยาวอยู่แล้ว ถ้าเราไม่ทำอะไรมันก็ไม่เกิดประโยชน์นะครับ แต่ถ้าเราปล่อยกู้เนี่ย มันจะเกิดประโยชน์มากกว่า ฉะนั้นผมก็เลยจะมาสอนนะครับ เนี่ยเราติ๊กตรงนี้ สังเกตดูนะ มันจะเห็นคำว่าการ ให้กู้ยืมนะครับ การให้กู้ยืมนะครับ เราก็ติ๊กคำว่ากู้ยืมเนี่ย มันจะมาตรงนี้ทันที ซึ่งผมปล่อยกู้ละนะครับ เดี๋ยวผมจะ cancel ก่อน ตึ้มเห็นไหม มันจะเป็นแบบนี้ใช่ไหม ตอนแรกๆมันจะเป็นแบบนี้นะครับแล้วเราก็ติ๊กตรงนี้นะครับ ประเภทที่ปล่อยกู้นะครับ เราติ๊กทั้งหมดเลย สมมุติว่าผมมีอันนี้อยู่ประมาณเท่าไหร่300 กว่าล้านนะครับ เราก็ติ๊กทั้งหมดเลยนะครับ และอัตราดอกเบี้ยต่อวันเราจะเอาเท่าไหร่นะครับ ให้เราพิมพ์นะ ผมอยากได้วันละ 1% นะครับ ใครจะเอาก็เอา ใครไม่เอาก็ทิ้งไว้นะครับ เนี่ย เราติ๊กคำว่า 1% นะครับ 1% เสร็จเนี่ย เราไม่ต้องติ๊กนะไอ้ดอกเบี้ยตลาดหรือว่าดอกเบี้ย auto เนี่ยไม่ต้องติ๊กนะ ติ๊กแค่นี้นะครับ ติ๊กแค่นี้แล้วก็ติ๊กคำว่ายืนยัน เห็นไหมสำเร็จละ สำเร็จเนี่ยก็ยังไม่มีคนมากู้นะครับ ต้องรอให้คนมากู้ก่อน พอให้คนมากู้เสร็จเนี่ยมันจะขึ้นตรงนี้นะครับ ปล่อยกู้สำเร็จตรงนี้ข้างบนนี้เห็นไหม แปลว่าตรงนี้ยังไม่สำเร็จนะครับ ยังไม่สำเร็จเราก็ต้องรอนะครับ รอปุ๊บเนี่ยเราก็มาดูเหรียญใหม่นะครับ เราจะปล่อยเหรียญอะไรบ้าง มีเยอะแยะมากมายนะครับ มี TRX มี Matrix มี ZIP มี BNB นะผมมีอะไรบ้างในตรงนี้มาดู มีพริก มีหมูด้วยนะครับ มีอากิตะ เนาะ แล้วก็ มี safemoon นะครับ เหมือนกันทำเหมือนกันเนี่ยเข้ามาเหมือนกัน ตึ้งตรงนี้นี่ผมปล่อยกู้ไปละเห็นไหมยังไม่มีคนกู้เลย ผมก็ยกเลิกก่อนนะครับ แล้วก็ทำตามขั้นตอนเหมือนเดิม นะครับ ติ๊กคำว่าทุกประเภทติ๊กแล้วก็ใส่ไป 1% ถือว่าเยอะนะ 1% นะ เยอะนะ ก็ไม่เป็นไรนะครับ ไม่มีใครกู้ก็ทิ้งไว้อย่างนี้แหละ ติ๊กเห็นไหม แค่นี้ ถ้ามีคนกู้ปุ๊บมันจะปล่อยกู้สำเร็จนะครับ มันจะปล่อยกู้สำเร็จนะ โอเค อันนี้ก็คือวิธีปล่อยกู้นะครับ ส่วนวิธียืมนะครับ ถ้าเราอยากจะยืมใช่ไหม ยืมมาเทรดนะ เราก็ สัญญาซื้อขายใช่ไหมกู้ยืม ก็เหมือนเดิมนะครับ เราก็เข้ามาตรงนี้แหละนะครับ สมมติเราจะยืม เราต้องมีทรัพย์สินในกระเป๋านะ เนี่ยทรัพย์สินในตรงนี้นะ ไม่ใช่ตัวนี้ คุณต้องมีทรัพย์สิน asset อยู่ในนี้ก่อนนะครับ ถึงคุณถึงจะปล่อยกู้ได้นะครับ ถ้าคุณไม่มีเงินเขาก็ไม่ให้คุณปล่อยกู้ นะ เหมือนเดิม สมมติว่าผมมี ADA อยู่นะครับ ผมก็เข้ามานี้ กู้ยืม margin เห็นไหม เนี่ยกู้ยืม margin แล้วก็ติ๊กคำว่ากู้ยืม เขาบอกว่าอัตราความเสี่ยงเนี่ยเทขาย 200% นะครับ ตึ๊บ เราต้องโอนทุนก็เข้ามาก่อนเนี่ย เราไม่มีทุนเลย สมมติว่าเรามีทุนอยู่ spot เราก็โอนมาจาก spot มาที่ margin นะครับ มาที่ ADA ฉะนั้นผมไม่มีผมก็ไม่โอนนะครับ เห็นไหม แล้วหลังจากนั้นกดกู้ โอเค แปลว่าเสร็จนะครับ สมมุติผมลองไปทำกู้ของอันนี้ดูนะครับ เนี่ยผมจะ cancel ตรงนี้ก่อน นะ แล้วก็เห็นไหม ติ๊ก กู้ยืม margin แล้วก็โอน เห็นไหม แล้วก็โอนจากนี้ มานี้นะครับ จาก spot มาตรงนี้นะครับ โอเค เนี่ยมันก็จะมาเท่านี้จำนวนเท่านี้ นะครับ แล้วก็โอนเลย ตึ้ง เห็นไหมสำเร็จละ เนี่ยมันจะล็อกตรงนี้เราไว้นะครับ เนี่ยมันจะล็อกเราไว้ ทีนี้เรากู้ยืม กู้ยืมเนี่ยเราต้องมาดูเหรียญนะ สมมุติว่าเหรียญนี้มันให้เท่าไหร่ มันให้เท่าไหร่ เราจะดูตรงนี้ได้นะครับ เนี่ย เรามาดูตรงนี้ได้ เห็นไหม ไม่ใช่ ดูตรงนี้ เข้าใหม่นะครับ เนี่ย spot ตรงนี้ โอเค เห็นไหม เราจะเห็นคูณ3คูณ3แปลว่าได้3เท่านะครับ100,000จะกู้ได้ประมาณ 300,000นะครับ 100,000จะได้กู้ได้ประมาณ 300,000โอเค ฉะนั้นผมลองกู้ดูนะครับ ลองกู้ดูนะ เราก็ติ๊กเข้ามาตรงนี้เหมือนเดิม ตึ๊บ แล้วก็กู้ยืม ถ้าผมกู้ยืมเนี่ยผมจะได้เท่าไหร่ ลองดูนะ โอนก่อน โอนละนะ น่าจะไม่มีบัญชีมาเช่นกู้ยืมนี่นะตรงนี้ เนี่ยเราต้องมานี้ก่อนนะครับเนี่ยเมื่อกี้ผมมาติ๊กเลยไม่ได้เราต้องมาเลือกก่อนนะครับ เลือกนะครับว่าเราจะกู้กับใครเปอร์เซ็นต์ยังไงนะครับ จำนวนที่กู้ได้นะครับอันนี้น้อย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 เห็นไหม 0.0 ต้องเลือกนะ สมมุติว่าตรงนี้นะครับเห็นไหมอันนี้เยอะเห็นไหม10 วัน อันนี้คือระยะเวลานะครับ10 วัน เปอร์เซ็นต์มันก็จะเยอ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 ะจำนวนเยอะมันก็จะเยอะเยอะนะ เห็นไหม ถ้าเราติ๊กตรงนี้นะครับเห็นไหมมันก็จะกู้ยืมเลยเห็นไหมอันนี้เท่าไหร่เนี่ยกี่ล้าน1 2 3 1 2 3 400 กว่าล้านอันนี้ ติ๊กเห็นไหมมันจะมานี้เรากู้เลยติ๊กกู้เลยตรงนี้ ฉะนั้นผมไม่กู้นะดอกเบี้ย 0. ต่อวันนะ 0.9 ต่อวันนะครับผมไม่กู้โอเค นี่ผมทำให้ดูเฉยๆนะครับผมทำให้ดูเฉยๆ อ่ะแล้วทีนี้เรามาดูในฝั่งของ Binance กันบ้างนะครับ ในฝั่งของ Binance เนี่ยสมมุติว่าเราจะอยากจะ staking ใช่ไหม staking เนี่ยเราก็เข้ามาตรงนี้เข้ามาเพิ่มเติมนะ เพิ่มเติมปุ๊บเห็นไหม มันจะมีคำว่าตรงนี้ staking ตรงนี้ ก็คือเอาเงินไปฝากแล้วก็ให้เขาขุดเหรียญออกมาเพื่อแบ่งเป็นเปอร์เซ็นต์ให้กับเรา เนี่ย มันก็จะมีทั้ง ล็อกนะครับล็อก staking ล็อกเนี่ย เขาไม่ได้ล็อกแบบตลอดชีพนะเขาจะล็อกแค่15 วันนะครับ15 วัน 30 วัน 60 วัน 90 วัน นะครับ ขั้นต่ำของเขาก็คือ 0.10 อันนี้เหรียญอะไรไม่รู้ MDX นะครับเขาให้ดอกเบี้ย 100% เลย เยอะมากนะครับความเสี่ยงก็จะเยอะนะ วิธีคิดไล่อะคิดไล่ยังไงนะครับสมมุติว่า เอาเหรียญนี้ก็แล้วกันนะครับเอาเหรียญแบบตัวง่ายๆนะ ADA นี่ก็แล้วกันนะครับ สมมุติว่าตัวนี้ใช่ไหม เราจะรู้ว่าดอกเบี้ยมันเท่าไหร่ต่อวันนะครับหรือ ROI ต่อวันเราเท่าไหร่ เราก็เอา 17.79 นะครับหารให้360 วันเพราะปีหนึ่งมันมี360 วันใช่ไหม เราก็หารให้ดอกเบี้ย 17.79% นะครับ ไม่ใช่ถูกแล้ว360 หาร 17.79 นะครับเปอร์เซ็นต์เห็นไหมอันนี้คือต่อวันนะครับต่อวันเราจะได้เท่านี้นะครับ 0.1779 นะครับสมมติว่าเราฝากไปประมาณ 1,000 ดอลลาร์นะครับ เราคูณให้15 วันนะครับต่อวันเนาะ คูณให้ต่อวันเรา 0.1779 ใช่ไหม เปอร์เซ็นต์ตึงเห็นไหม ก็คือต่อวันเราจะได้แค่1ดอลลาร์นะครับ1ดอลลาร์เองนะครับ1ดอลลาร์นะ1ดอลลาร์เราคูณให้15วัน เราก็ได้26ดอลลาร์นะครับถ้าเราฝากประมาณ 10,000 นะครับก็ประมาณ 3-4 แสนนี่แหละ คูณให้ 0.1779% นะครับเห็นไหม17ดอลลาร์ต่อวันคูณให้15วัน เราจะได้200เนี่ยก็ได้เยอะอยู่นะได้เยอะอยู่เนาะ ใครที่ไม่รู้วิธีคิดไล่ก็ไปไล่ตามนี้นะครับเนี่ย เราก็จะเห็นนะสมมุติว่าตรงนี้เนี่ยให้เยอะนิดนึงนะครับ dot เนี่ยให้เยอะนิดนึงนะครับเอาใหม่ dot นี่ dot ให้เยอะนะ dot ให้ 27% เหมือนเดิมครับทำเหมือนเดิมแล้วก็27มาแล้วก็360คูณ20ไม่ใช่หารสิ หาร 27% นะครับ ไม่ใช่ผิดละ360หารให้27เนี่ย เปอร์เซ็นต์ 0.13 0.13ใช่ไหมคูณให้15วันนะครับ 1.9 นะครับ 1.9 1.9 ต่อ15วันนะครับ เรามี 10,000 คูณ 0. 10,000 คูณ 0.19 ตึมเห็นไหม 1,900 15 วัน ผมคิดถูกไหมเอาใหม่นะเอาแบบชัวร์ๆเลยนะ สมมติว่าเท่าไหร่เนี่ยเอาใหม่นะเอาใหม่นะ 27.9 นะครับ 27.9 นะเอาดีๆนะ360 หาร 27.79 นะครับ แปลว่าต่อวันมันจะถูกเท่าไหร่นะครับ เปอร์เซ็นต์เห็นไหม 0.12 ต่อวันนะครับ 0.12 ต่อวัน เราคูณให้15 วันนะครับ เราจะได้ดอกเบี้ยเท่านี้ 1.9 นะครับสำหรับ 15 วันนะ สมมติว่าเราฝาก 15 วัน 10,000 ดอลลาร์นะครับเราก็คูณให้ 1.9% เนี่ย เท่านี้ครับ190 ดอลลาร์ ต่อ 15 วัน คูณให้ 30 เงินบาทไทย ก็ 15 วันเราจะได้ประมาณ 5,700 นะครับหารให้15 นะครับ เราจะได้วันละ380 บาทนะครับเงิน 10,000 ดอลลาร์เราจะได้วันละ380 บาทนะครับเนาะก็ถือว่าอันนี้ก็เข้าใจเนาะเคลียร์เนาะ แล้วเรามาดู DeFi Locking นะครับ DeFi Staking เขาก็บอกนะครับว่า Binance มุ่งมั่นที่จะมอบโครงการ DeFi Mining ที่ดีที่สุดให้กับผู้ใช้งาน อย่างไรก็ตาม Binance ทำหน้าที่เพียงแค่แพลตฟอร์มที่นำเสนอโครงการต่างๆ และให้บริการเกี่ยวข้องแก่ผู้ใช้เท่านั้น เช่น ทางการเลือกการลงทุนและ หาการกระจายรายได้เป็นต้นของ Binance ไม่รับผิดชอบต่อการสูญเสียใดๆที่ เป็นเงินปันผลจากปัญหาทางความปลอดภัยของสัญญาเครือข่ายของโครงการนั้น คือเขากำลังบอกว่าBinance เนี่ยเขาเป็นแค่ตัวกลางหรือเป็นแค่แพลตฟอร์มที่สร้างขึ้นมา ส่วนถ้าว่ามันมีปัญหาหรือเหรียญตรงนั้นที่มันมีปัญหา สมมุติว่า เอาเหรียญตัวนี้แล้วกันนะ เราฝากตัวนี้ไปนะ เราล็อกยาวเลยตลอดเลยนะครับ แล้วเหรียญตัวนี้เนี่ยเกิดมีปัญหา Binance จะไม่รับผิดชอบนะครับ จะไม่รับผิดชอบเราต้อง รับความเสี่ยงเองนะครับ อันนี้คือตลอดชีพนะครับ เราสามารถ เอาเข้าได้ เอาออกได้ เอาเข้าได้เอาออกได้ตลอดเลยนะครับ แต่ตัว Lock Staking เนี่ยก็จะล็อก 15 วัน 30 วัน 60 วัน ส่วน DeFi Staking ก็คือจะล็อกแล้วก็สามารถถอนออกได้เลยนะครับ เห็นไหม สมมติว่าผมจะฝากเป็นเงินดอลลาร์เห็นไหม มันก็จะมีแบบนี้นะครับ มันก็จะมีแบบนี้นะครับ ดอกเบี้ยเนี่ยมันจะปันผลต่อวันนะครับ ส่วน ค่าประมาณ APY นะครับ ก็คือต่อปีนะครับ ต่อปีก็คือ 5% นะครับ เราก็มาหาร เหมือนเดิมหาร 360 เราจะถูกวันละเท่าไหร่ก็คูณเอาเท่านั้นแหละนะครับ เนาะ เนี่ยเห็นไหม ก็ง่ายๆนะครับ ใครที่ทำไม่เป็นก็ดูแล้วก็ทำตามขั้นตอนนี้ เนาะ อันนี้ก็เป็นคลิปวิธีสอน Staking นะครับ ใครรู้ใคร รู้สึกว่าได้ความรู้อะไรก็แบ่งปันให้กับเพื่อนๆได้นะครับ คลิปนี้ก็ จบแต่เพียงเท่านี้นะครับ ขอบคุณครับ